ก็แค่สองคนไม่มี สวัสดีค่ะคุณพี่วันนี้รับอะไรดีคะ
สวัสดีค่ะ อยากดูโซฟานะคะ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ตัวนี้สวยจังเลยเท่าไหร่ล่ะคะ ตัวนี้
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยค่ะนั่ง
นั่งดูได้ไหมคะ
นั่งได้ค่ะคุณพี่ ตัวนี้เป็นโซฟาเบดนะคะ ปรับนอนได้เอนได้ค่ะ
ตัวนี้แหละค่ะ
เอาตัวนี้เลยนะคะคุณพี่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เชิญห้องแคชเชียร์นะคะคุณพี่
ค่ะ
คุณพี่คะใบเสร็จค่ะ ทั้งหมดแปดแสนเนาะขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
อุ๊ย เดี๋ยวช่วยนะ
ได้สิ
เป็นไงบ้างลูกค้าเมื่อกี้น่ะ
วิเรายังไม่ได้เปิดบิลเลยวันเนี้ย
จริงเหรอเหมือนกันเลย นี่ไม่ได้เปิดมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
เนาะ มันไม่ได้ขายเลยอ่ะ
อืม ลูกค้าเงียบเนาะมีแต่คนทำบ้าน
ใช่ ใช่ แล้วใครจะบอกแกว่าได้เปิดบิล ฉันก็ได้แบ่งค่าคอมแกสิ
อืม
มองเห็นฟิล์มไหม
ไม่ซื้อ ทำไม่เห็นค่ะพี่ทำไมเหรอคะ
จะให้ฟิล์มมาเดินบินให้พี่น่ะ
ดูไว้ก่อน เดินบิน
จ้ะ
เอ้าฟิล์มได้ขายเหรอคะ
ขายอยู่นะ
เอ้า ไหนบอกว่าไม่ได้ขายไม่ได้เปิดบิน แปดแสนเราบอกไม่ได้ขายนะ ส่งวันไหนนี่ รอโทรแจ้ง ส่งพรุ่งนี้แปดแสนเจ็ดบอกไม่ได้ขาย
เอ้าเงินเดือนทำไมได้ถึงเท่านี้ ค่าคอมเราไม่ได้เหรอวะ หัวหน้าคะ เงินเดือนหนูทำไมได้เท่านี้ล่ะคะ หนูไม่ได้ค่าคอมเหรอคะ
เอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ พี่ให้น้องฟิล์มไปแจกแล้วนี่ตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วนะ
ได้ตอนไหนคะเฮีย หนูยังไม่ได้จากพี่ฟิล์มเลยค่ะเนี่ย หนูได้แค่หมื่นเดียวเองนะคะ
โอเค เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
จริงๆนะคะจะมีเรื่องบอกนะคะ พี่ฟิล์มไม่แบ่งค่าคอมให้หนูแล้วก็พี่หยกค่ะ
เอาค่าคอมพี่ให้ไปแบ่งกันแล้วนี่
ยังเลยค่ะหนูยังไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
ต้องเคลียร์ให้หนูนะคะ
โอเค
โอเค
น้องฟิล์มคะ น้องฟิล์มคะ
ค่ะ
มาหาพี่ที่ห้องหน่อยค่ะ
สองแปดค่ะ
ว่ายังไงคะ
คุณเอาเงินเดือนแล้วก็ค่าคอมไปแจกพนักงานทำไมคุณให้เขาไม่ครบ
ใครบอกคะ
แม็กกี้แล้วก็น้องหยก ของน้องหยกไปไหน
แล้วทำไมต้องให้อ่ะ เพราะหนูเป็นคนขาย
น้องเขาก็ขาย แล้วทำไมหนูไม่ให้เขากฎของบริษัทเรา กฎบริษัทเรามีนโยบายให้แบ่งค่าคอมกับพนักงานทุกคนให้เท่ากัน ในเมื่อคุณให้นโยบายกับทางบริษัทของเราไม่ได้งั้นผมขอไล่คุณออก เชิญครับ
ออกก็ออกค่ะ